ในระยะเวลาเนี่ยรอวันศุกร์ตี 5ว่าปิดเหนือ 5,000 เหรียญไหมถ้าปิด 5,000 เหรียญเนี่ย ไอสัญญาณแบบนี้ในรายสัปดาห์ก็จะ false signal และราคาสามารถ rebound ได้เลย แต่ถ้ามันปิดสภาพแบบนี้นะ ในวันรายสัปดาห์นะปิดแดงๆอะไรก็มาเนี่ยคุณอาจจะเจอเหมือนวันจันทร์นะครับดังนั้นรอหน่อยก็ได้ หรือช่วงนี้ถ้าคุณได้กำไรจากการ rebound ทำกำไรออกไปก่อนก็ได้นะครับเพราะยังเหลืออีกวัน2วันนะครับเหลือวันนี้วันพฤหัสวันศุกร์ยังอันตรายอยู่ นะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดคุยลุยกราฟทองกับผมไฮเทรดเดอร์เอตโกนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหารายการนะครับก่อนที่ผมจะขึ้นมาอัดเนี่ยนะครับผมก็ได้รับของขวัญพิเศษนะครับจากทาง FC นะครับเป็นขนมเป็นผลไม้ต่างๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับอันนี้คุณไผ่กับผมเนี่ยแล้วก็ได้มีการแจกจ่ายทีมงานนะครับที่เกี่ยวข้องในกินกันอย่างอร่อยเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับโดยเฉพาะบราวนี่นี่ พูดแล้วน้ำลายไหลเลยทีเดียวยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็อวยพรนะครับไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่สถานะไหนนะครับก็ขอให้สมหวังในสถานะนั้นนะครับอยากให้ทองร่วงผมจะแช่งให้ร่วงเลย <laughs> อยากให้ทองหลุดดอยนะครับก็จัดไปนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคนะครับผม และณตอนนี้นะครับในสภาวะนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า หลายคนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหลุดดอยสูงนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยราคาทองคำก็ขึ้นมายืนเหนือ 5,000 เหรียญได้นะครับเราขึ้นไปเกือบแตะ 5,100 เหรียญได้แล้วด้วยนะครับราคาทองคำแท่งเนี่ยก็ขึ้นไปประมาณ 76,000 นะครับทรงนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมก็ยังไม่ค่อย ไว้วางใจเท่าไหร่นะครับเนื่องจากสิ่งที่เราเจอก็คือว่าเราเจอจากสภาวะที่เราเคยเนี่ยโลภขั้นสุดเลยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ตามๆไล่ๆราคาแค่คุ้มใครขายไปนะครับแต่ก็ตกรถนะครับโดยส่วนใหญ่เป็นตกรถนะครับแล้วก็แช่งมา สัปดาห์ที่แล้วน่าจะรู้นะครับเนี่ยผมเป็นกองแช่งตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วก็แช่งมาแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราเจอคือไอ้แช่งเนี่ยผมก็ไม่ได้แช่งว่ามันจะแรงขนาดนี้นะครับผมก็คิดว่าอาจจะแค่ 5,100 5,000 เหรียญลงมา 200-300 เหรียญแล้วก็เป็นไงครับซื้อแล้วขึ้นต่อปรากฏว่ารอบนี้เนี่ยมันลงขั้นค่อนข้างแรงมาก ลงแบบแรงเลยทีเดียวนะทุกท่านนะลงแบบ 20% นะครับถ้าตีเป็นตัวทองสปอตนะครับจาก 5,600 เนี่ยลงมา 4,400 เนี่ยนี่ตกเกือบ 20% นะครับซึ่งมันเป็นการลงที่ถ้าพูดกันตามตรงนะครับในรอบ 10 cycle รอบเนี้ยเราไม่เคยเห็นการลงที่แรงขนาดนี้นะครับ อย่างอันเนี้ยส่วนมากก็ 10% เนี่ยอันเนี้ย 10% ที่ลงมาเนี่ยอันเนี้ยลงแรงมากนะครับ แล้วถ้าให้ย้อนกลับไปเนี่ยก็จะไม่มีอะไรที่ลงมากกว่านี้อีกแล้วนะครับในระยะเวลาเร็วๆด้วยนะหลายที่อาจจะแบบลงได้นะเนี่ยอย่างตอนสมัยนู้นเนี่ยอาจจะลงได้แต่มันใช้เวลานะครับใช้เวลากว่าจะลงถึงนะครับแต่ในวันวันเดียวเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นนะครับ หรือในช่วงเดียวเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นคือพูดง่ายๆนะครับถ้าตีกลับมาจากกราฟรายเดือนเนี่ยคุณจะเห็นการลงแรงๆคำนี้ตอนไหนรู้ไหมครับ 2011 2011 เห็นไหมเนี่ยการลงเท่านี้เนี่ยคือ 20% ใกล้ๆกันเลย อันนี้เหมือนแรงกว่าด้วยมั้ง 21 นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็คือเราจะเจอสภาพนี้นะครับ นั่นเป็นสิ่งที่ผมกังวลระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ 2011 ตรงนี้นะครับ กับ 2026 ปัจจัยพื้นฐานคนละเรื่องกันเลย ลงแรงจริงเข้าใจได้ เพราะมันก็ขึ้นแรงมาเหมือนกันนะครับ แต่ปัจจัยคนละเรื่องกันเลย สมัยนั้นนี่เฟดเตรียมขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยเป็นเทรนขาขึ้น อยู่ในยุคของดอกเบี้ยขาลงแบบ บั้นปลายแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ในยุคดอกเบี้ยที่กำลังจะลง ยังลงไม่ถึงไหนเลยซ้ำ ยังลงไปได้ต่ออีกนะครับ แล้วณตอนนั้น ดอลลาร์สหรัฐ ยังเป็นพี่ใหญ่ ยังเป็นคนที่ทุกคนนับถือเชิดหน้าชูตาอยู่ แต่สมัยนี้ไม่ใช่ครับ สมัยนี้เนี่ยพูดง่ายๆว่าอเมริกาก็คือนักเลงคนหนึ่งอ่ะ บางคนบอกเป็นโจรด้วยซ้ำ โจรโลกจากตำรวจโลกกลายเป็นโจร กลายเป็นนักเลงนะครับ ขู่คนนู้นคนนั้นคนนี้ทีนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยขู่ด้วยกำแพงภาษีสงครามภาษี เราก็กลัวระดับหนึ่งแล้วใช่ไหม ปีนี้ขู่ด้วยกำลังทหารเลยนะครับ เราเริ่มตั้งแต่ตอนปลายปีแล้วแหละที่อิหร่านเนี่ยโดนเครื่องบินสเตลหลบเรดาร์เนี่ยไปถล่มแบบจุดยุทธศาสตร์ไปเลยนะครับ โชว์กำลังศักยภาพ ไม่พอปีนี้เปิดปีมา หิ้วปีกนายกรัฐมนตรีเวเนซุเอลากลับไปสหรัฐ พูดง่ายๆนะตอนนี้นะครับ เขาไม่ได้มีแค่เครื่องมือด้านขับกำแพงภาษีแล้ว เขาใช้อำนาจได้อย่างเต็มที่มากๆ ดังนั้นกระแสแบบนี้เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกคนขาดความเชื่อมั่นในดอลลาร์ ทุกคนพยายามขายดอลลาร์ทิ้งมา เพื่อไปซื้อสินทรัพย์อื่นที่อย่างน้อยก็ diversify นะครับ ผมเลยมองว่าการที่เราจะเจอเคสระดับ 10 ปีเนี่ยแทบจะยากมาก ยากมาก การพักฐานระดับ เดือน 2 เดือน 3 เดือนเป็นได้ปกติ เพราะ trend cycle นี้ที่เราเห็นการขึ้นมาเนี่ย ก็มีการพักเนี่ย 1 2 3 4 5 5 เดือน 1 2 3 3 เดือน 2 เดือน 3 เดือน แรงๆก็ประมาณนี้ 3 เดือน นะครับ แล้วถ้ายิ่งจังหวะนี้ที่ราคาทองยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ผมบอกกันตามตรงนะครับ จากประสบการณ์ผมนะครับ การพักตัวเนี่ยจะสั้นลงเรื่อยๆ เวลานะครับจะสั้นลงเรื่อยๆ เพราะอะไร เพราะถ้าคุณมองว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ในอนาคต เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยทุกคนต้องการนะครับ แสดงว่าเป็นสินทรัพย์ที่ดี เป็นของที่ดี ของที่ดี คนมักไม่รอ นึกออกไหมครับ คนมักไม่รอ คุณจำคำนี้ไปเลยนะ ของดีคนจะไม่รอ ถึงเวลาลงมาราคาที่ใช่ ต้องมีแรงซื้อแล้ว เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่รอนานเกินไป แสดงว่าจะเกิดข้อสงสัยว่า เฮ้ย ทองคำยังดีอยู่หรือเปล่า นึกภาพนะครับ เราเห็นการลงพักฐานนานๆสุดเนี่ยประมาณ 3-4 เดือน ถ้าครั้งนี้นะ พัก 6 เดือนขึ้นมานะ คุณเอ๋ย อันตราย เพราะมันกำลังชี้ให้ว่า เอ้า ไหนบอกว่าดีอะ ทำไมพัก 6 เดือนนี่ยังไม่ขึ้นเลย ไซด์เวย์ทำไมนานจัง ถ้าพักนานเกินไปคนก็จะเลิกสนใจ เพราะอย่าลืมนะครับ ในโลกของการลงทุนระดับโลกเนี่ย เขาไม่ได้มาสนใจนะครับว่าซื้อเท่านี้กำไรเท่านั้นเท่านี้นะครับ สิ่งที่เขาสนใจมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คนที่มีระดับเงินเยอะๆ เวลาครับ เพราะอะไรครับ เงินเนี่ยเราอาจจะมีเท่ากันไม่เท่ากัน แต่เวลาเรามีเท่ากันทุกคน ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน เวลาคุณเท่ากัน 1 วันมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน ถ้าเขาถือทองคำ 6 เดือนไม่มีผลตอบแทนอะไรเลยนะครับ เขาขาดทุนทันที ไม่ว่าจะขาดทุนด้านเงินเฟ้อ ขาดทุนเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่ควรจะได้ กลับกันถ้า 6 เดือนนั้นเขามาฝากประจำฝากประจำง่ายๆ 1% ที่บ้านเราเนี่ย เขายังได้เยอะมากกว่าถ้าทองมันไม่วิ่งหรืออยู่กับที่หรือสินทรัพย์ใดก็ตามไม่ให้ผลตอบแทนคุณในด้านไหนเลยนะครับ เวลาเขาเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่1นะครับ พักตัวแรงมากๆ ขาจบทองคำนะครับ หลุด 4,000 เหรียญ หลุด 3,900 อันเนี้ยน่ากลัว กับ 2 ขึ้นไปสักพักแล้วมันไซด์เวย์ยาวๆ พักฐานยันนานๆ จนคนลืมอ่ะ แบบเนี้ยอันตรายในการพักฐานใหญ่นะครับ อันเนี้ยในเมื่อตอนนี้เรายังไม่เห็นภาพอะไร มันเพิ่งโดนตบมาแค่เดือนเดียว ไม่มีปัญหาครับ เพราะอะไรครับ เพราะสิ่งที่เราจะลุ้นในเดือนนี้ ในเดือนกุมภาเพิ่งเปิดเดือนมาเนี่ย 4 วันเนี่ย เราลุ้นตัวนี้ เราลุ้นตัวนี้ เราลุ้นกราฟรายเดือนเนี่ยนะครับ ว่าเดือนกุมภาจะปิดบวกหรือปิดลบ จะปิดเขียวหรือปิดแดง แค่นั้นเอง เพราะอะไร เดือนนี้เขียวมายังขึ้นดีอยู่ มกรายังขึ้นดีอยู่ ใครได้ตามผมมาจะจำคำนี้ได้เสมอนะครับ ตราบใดที่กราฟรายเดือนยังปิดบวกอยู่ ผมยังมองทองคำขึ้นเสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเห็นกราฟรายเดือนปิดแดงเมื่อไหร่นะครับ ผมจะเริ่มมองลง ผมจะเริ่มมองพักฐาน ตอนนี้ผมยังไม่เห็น หรือทั้งเทรนมาเนี่ย ผมเห็นแรงเร็วๆสุดที่เร็วๆมาเนี่ยคือ 2024 ตอนเลือกตั้งทรัมป์นะครับ ซึ่งมันก็เป็นแดงที่น่ากลัวเหมือนกัน แต่มันสุดท้ายมันก็เลือกที่จะขึ้นอยู่ดี นี่ขนาดแดงแล้วนะ ปิดติดลบแล้วนะ มันก็ยังเลือกขึ้นอยู่ดี นี่คุณยังไม่เห็นสัญญาณติดลบอะไรเลย แทบจะยากมากที่มันจะลงขนาดนั้น โดยที่ไม่รอเดือนกุมภาเฉลยก่อนว่าจะหมู่หรือจ่าจะขึ้นหรือลง ดังนั้นนะครับ เดือนกุมภานี้ อีกนานพอสมควร อีก 24 วันนะครับ อีกประมาณ 23 วันด้วยซ้ำ เพราะวันศุกร์วันที่ 27 คือวันปิดเดือน คุณยังต้องสู้อีกเยอะ แล้วผมบอกเลยนะครับว่าการขึ้นรอบเนี้ยสำหรับส่วนตัวผมเลยนะครับ นี่ความเชื่อส่วนบุคคลเลยนะ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ ผมมองว่ายังไม่ใช่เวลานี้ การขึ้นครั้งนี้ยังไม่ใช่เวลานี้ เพราะหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ ลงมาระดับ รายสัปดาห์เนี่ยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เป็นเทรนขาลงเป็นสัญญาณกลับตัว นะครับสัปดาห์นี้เหมือนกันเมื่อกี้ผมบอกว่าเดือนกุมภาปิดยังไงไปอย่างนั้นใช่ไหมเช่นเดียวกันถ้าสายซิ่งสายเร็วแบบมองละเอียดเลยนะ สัปดาห์นี้ก็เช่นกัน ถ้าสัปดาห์นี้ ปิดบวกแบบนี้ไม่ได้ และปิดติดลบต่ำกว่า 4,700 ลงมา 4,700 นะกราฟจะเป็นสีอะไรครับ กราฟจะเป็นสีแดง ถ้าเป็นเช่นนั้น สัญญาณกลับตัวแท่ง confirm หลักการแท่งเทียนเป็นไงครับเจอกลับตัวเจอแท่ง confirm ต่อมา เตรียมลงนะครับดังนั้นนะครับวันศุกร์ที่กำลังจะถึงนี้ตอนตี 5คุณลุ้นเลย ถ้าปิดเขียวแบบนี้ ปิดเหนือ 5,000 เหรียญปิดเหนือ 4,900 ผมไปดูมาแล้วเหนือ 4,900 คือเขียว ขั้นต่ำ 4,900 ดีสุดคือ 5,000 เหรียญขึ้นไปเพราะมันเป็นตัวเลขจิตวิทยาด้วย 5,000 ถ้ายืน 5,000 ได้ข่าวจะออกเลยยืน 5,000 ได้ทองคำ rebound ยืน 5,000 ได้ มันจะขึ้นต่อในสัปดาห์หน้า คุณจะเจอขาขึ้นที่สวยด้วย วันศุกร์แต่ถ้า กลับกันลง 4,700 ลุ้นอีกเยอะ <laughs> ลุ้นอย่างน้อยก็เดือนหนึ่งนะครับกุมภาลุ้นอยู่ครับผมก็ลุ้นเช่นกัน แล้วทำไมผมถึงว่าแล้วคุณไฮมันขึ้นมาขนาดนี้แล้วยังไม่มองขึ้นอีกเหรอครับ เพราะว่าเราต้องรอวันศุกร์ เหลืออีก2วันเหลืออีก3วันวันนี้วันพุธเนาะ คุณดู วันนี้วันพุธนี่วันพุธ แล้วเหลืออีก2วัน ถามว่าเอ้ยคุณไฮเหลืออีก2วันเนี่ยสวยขนาดนี้มันก็ขึ้นต่อได้สบายๆใช่ครับแต่คุณดูความผันผวนในช่วงที่ผ่านมาสิ ขนาดเขียวๆแบบเนี้ย คุณแน่ใจเหรอว่าคุณจะไม่โดนช็อตแบบเนี้ยแรงๆมันเป็นไปได้หมดเลยเพราะความผันผวนมันสูงมาก 200-300 เหรียญวิ่งกันได้รายชั่วโมง นะครับรายวันนี่เป็นเรื่องปกติมากณตอนนี้วิ่งรายวันน่ะเฉลี่ยที่250เหรียญต่อวันตีเป็นทองคำไทยเนี่ย 2,500 ถึง 3,000 บาทหรือบวกๆกันนั้นแล้วแต่ค่าเงินนี่คือการวิ่งเฉลี่ยของตัวทองคำนะครับไม่ใช่แบบขึ้นแล้วลงเนี่ย 2,500 ได้เลยนะขึ้นแล้วลง 2,000 เป็นเรื่องปกตินะครับ คือผมเลยไว้วางใจอะไรไม่ได้แต่อย่างน้อยอย่างหนึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่าอะไร ผมบอกว่า รายสัปดาห์เนี่ยกลับตัวใช่ไหม รอ confirm ใช่ไหม รายวันก็เหมือนกัน กลับตัวใช่ไหม กลับตัวใช่ไหม รอ confirm ใช่ไหม ถ้าวันพุธ confirm ทุกอย่างจะง่ายขึ้นเปอร์เซ็นต์ที่ผมจะให้ขึ้นจะมากกว่าลงเมื่อวันพุธนี้ตอนตี 5ปิดเขียวบวกขึ้นไปปิดเขียวไงก็ได้ขอให้เขียวถ้าปิดแดง ก็จะเป็นอีก story หนึ่งเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยลุ้นเหมือนกัน ลุ้นได้หลายแบบเลย ระยะสั้นลุ้นวันพุธ กลางหน่อยลุ้น วันศุกร์ตี 5ปิดสัปดาห์ ยาวหน่อยก็ปิดเดือนดูซิเขียวหรือแดง นะครับ ผมจะให้ดูอะไรนะครับ ภาพเนี่ยคือเหมือนรายวันเลย คุณเห็นอะไรไหม รายวัน แบบนี้ รายสัปดาห์แบบนี้ คุณเห็นอะไรไหม ภาพเนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าให้ระวังสัปดาห์นี้ เพราะถ้าสัปดาห์นี้มันปิดแบบรายวันเมื่อไหร่นะ มันจะแถมเหมือนวันจันทร์อะนะครับผมเลยให้มองสัปดาห์นี้สำคัญมาก ถ้าปิดเขียวสบาย ถ้าปิดแดง สัปดาห์หน้าก็เสียวอยู่ นึกออกไหมทุกท่าน ดังนั้นนะครับ ให้ดูไว้เราล้อกันไว้เนี่ย เราลุ้นอย่างเดียวว่า แดงหรือเขียววะ ถ้าแดง ก็ภาพอาจจะเป็นรายวันที่เห็นมีแถมอีกสักสัปดาห์หนึ่ง สุดท้ายมันจะไปจบลุ้นอย่างเดียวคือลุ้นกุมภานึกออกไหมลุ้นทั้งเดือนกุมภากลางถึงปลายกุมภาต้องมาลุ้นอีกทีว่า รายสัปดาห์จะตีกลับมาเป็นเขียวได้ไหม ถ้าภาพมันเป็นอย่างนี้นะ ผมวาดให้ดูนะครับ ถ้าภาพรายสัปดาห์ปิดแบบนี้ นะครับ สัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่2ของเดือนกุมภาเราอาจจะเจออย่างนี้ ถ้าโอเคเขารับตรงนี้ได้นะครับ คุณจะได้ แท่งกลับตัวในสัปดาห์ที่3นะครับ และในสัปดาห์ที่4ก่อนที่จะปิดเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ใกล้ปิดเดือนเนี่ยคุณลุ้นการ rebound แรงๆ ถ้าเป็นเช่นนั้น rebound มาเหนือ 4,900 ในก่อนปิดเดือน จะทำให้กราฟรายเดือนปิดบวกในเดือนกุมภาและเราจะขึ้นต่อได้ นี่คือจินตนาการ พลังของจินตนาการล้วนๆนะครับ คุณก็เอาไปฟัง เอาไปใช้หรือไม่ใช้ได้หมดนะ เพราะอันนี้คือจินตนาการล้วนๆนะครับ แต่นี้ผมแค่ลองกำหนด ความน่าจะเป็นที่เป็นไปได้ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะครับ นะฮะก็คือถ้าสัปดาห์นี้ปิดต่ำกว่า 4,900 ลงมา 4,700 สัปดาห์หน้ามีโอกาสลง เราต้องรออีกสัปดาห์หนึ่งเพื่อต้องการแท่งกลับตัว และต้องการแท่ง confirm ในอีกสัปดาห์ถัดไปร่วมสงนแล้ว 1 เดือนพอดี ในเคสนี้ ยังต้องลุ้น แล้วถ้ามันไม่กลับตัวแล้วมันลงต่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน เดือนกุมภาก็จะปิดแดง เดือนมีนาก็จะมีโอกาสลง แต่ถ้าเป็นเคสแบบนี้เดือนกุมภาปิดเขียว ปิดบวกมีนาขึ้นต่อได้ พอนึกออกไหมครับ นี่ผมให้เคสให้คุณไปลองคิดดูนะ นะครับครับอีกแบบเลยปิดเขียวจบ <laughs> ปิดเขียวจบสัปดาห์หน้าจะมีน้อยย่อนิดหน่อยลงมา 4,800 4,600 4,800 นะ แต่สวยงามมาก ถ้ามันไม่โดนตบดุดตรงดุด 4,400 ไม่มีปัญหา แล้วเผลออาจจะขึ้นต่อด้วย อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่คุณจะหลุดดอยกันทั้งแผ่นดินนะครับ ใครที่ดอยมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หลุดดอยได้ในสัปดาห์หน้าเลย แต่ไม่ใช่สัปดาห์นี้ นะครับ แต่ผมมองว่า โดยส่วนตัวของผมแล้ว อันเนี้ย มันดีเกินไปนะครับ คุณพลาด ผมพูดตามตรงนะ คุณพลาดที่ดอยถูกไหม เราลองย้อนไปดอยเร็วๆเนี้ย คือดอยที่เดือนตุลานะครับ ที่ 67,000 คุณจำได้ไหม กว่าคุณจะหลุดดอยได้ 1 2 3 4 5 6 7 สัปดาห์ มีระยะเวลาในการรอคอยถึง8ด้วย เพราะมีเงินบาทด้วยจำได้ไหม 8-9 สัปดาห์ คุณรอประมาณเกือบ2เดือนกว่าที่จะหลุดดอย แล้วตอนนี้คุณดอยใหญ่มากด้วย ใครที่ 81,000 ขึ้นไปเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ คือผมแค่พูดเฉยๆนะครับ ใครที่ดอยใหญ่มาเนี่ย ผมลองให้คุณคิดดูว่า ตลาดจะใจดีกับคุณขนาดนั้นไหม ขนาด 67,000 เนี่ย ลงมา 10% นะ ลงมา 10% เนี่ย เขายังให้แช่ของคุณน่ะ แช่ไปเลยนะ 8-9 สัปดาห์ เป็น2เดือน เป็น2เดือนเลย จะมาหลุดอีกทีนู่นเดือนธันวา นึกออกไหม มกราด้วยซ้ำ กว่าจะหลุดเกือบ3เดือนนะครับ ทองคำไทยนะ ทองคำเมืองนอกก็อาจจะหลุดไว ครั้งเนี้ยคุณติดที่ 80,000 ขึ้นไปอ่ะ แล้วหลุดล่วงลงมา 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมว่ามันคงไม่ได้ใจดีขนาดนั้น แต่ก็ในใจส่วนหนึ่งผมก็หวังว่าให้ใจดีเหมือนกันนะครับ คือเอาจริงหวังเหมือนกันว่าให้ใจดีแต่แบบความรู้สึกคือผมว่ามองว่ามันจะเร็วเกินไป ที่จะทำให้ทุกคนที่ติดดอยที่พลาดโอกาสกลับมาเป็นกำไรกลับมาถือได้ยาวอีกครั้งหนึ่งมันดูง่ายเกินไปนะครับนะฮะประมาณนั้นก็เลยมองว่าในภาพประมาณนี้เนี่ย ถ้าผมโดยส่วนตัวมองว่าไม่น่าจะรีบขนาดนั้น ที่จะพุ่งปี๊ดทำ all time high เจอกัน 6,000 เหรียญ เจอกัน 89,000 90,000 แล้วเราจะเจออะไรล่ะ ผมก็เลยมองว่าถ้าเราจะเจอในช่วงที่การที่ 1 คุณเจอโลภสุด กลัวสุดๆ สิ่งที่ต่อมาไม่ใช่ว่าจะเป็นโลภสุดหรือกลัวสุดนะครับ ผมมองว่าเราจะเจอกับการไซด์เวย์ครับ รอเลือกทาง ไม่รู้ด้วยเลือกขึ้นหรือลง แต่ในเทรนขาขึ้นระดับใหญ่ๆแบบนี้ มองขึ้นอยู่แล้ว แต่เราไม่รู้ว่าในจังหวะนี้จะเจออะไร นี่คือสิ่งที่ผมคิด สิ่งที่ผมมองนะครับ แต่มันเป็นความการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ ไม่ได้มีอะไร เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเจอวันพุธเขียว วันพฤหัสบวกบวกบวก ปิดเหนือ 5,300 วันศุกร์นะครับ สัปดาห์หน้าขึ้นบวกอยู่ดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหา แต่แค่ตอนนี้มามองตอนที่เรายังไม่เกิด ตอนที่มันยังไม่เกิดตอนนี้ ผมมองว่ามีเคสไหนบ้างที่เป็นไปได้ ก็มองว่าเคสที่ยังไม่ไป เคสที่ยังต้องเอื้อยเฉื่อยไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เอื้อยเฉื่อยไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ แล้วค่อยว่ากัน อาจจะเป็นสัปดาห์หน้า เดือนนี้ เดือนมีนา ก็ว่ากัน ถ้าเป็นเคสอย่างที่ผมว่าจริงนะครับ กลยุทธ์ที่เหมาะสมในช่วงนี้คืออะไร เก็งกำไรระยะสั้นครับ เก็งกำไรระยะสั้นเหมาะสมมาก ถ้าคุณมองว่ายังไม่รีบขึ้นนะครับ คุณจะต้องเก็งกำไร แต่ถ้าคุณมองว่ามันจะรีบขึ้น คุณต้อง buy and hold ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกที่จะเชื่อแบบไหน ซึ่งเราไม่รู้ว่าฝั่งไหนจะถูกจะผิดนะครับ ถ้าพูดกันตามเทรนด์ฝั่งขึ้นมีโอกาสถูกมากกว่า sideway นะครับในภาพใหญ่นะครับ ดังนั้นถ้าคุณไม่มีเวลาคุณ buy and hold ได้เลย คุณซื้อและถือยาวได้เลย แต่ถ้าคุณมีเวลาแล้วคุณมองว่า เอ้ย ยังไม่ถึงไม่ใช่จังหวะนั้น ตอนนี้เป็นจังหวะที่คุณสามารถเก็งกำไรระยะสั้นได้ และเป้าการทำกำไรนั้น ไม่ใช่ 200-300 บาทนะครับ นั่นน่ารักเกินไป เราเห็นการวิ่งเฉลี่ยเนี้ยผมคำนวณมาให้แล้วด้วย indicator ตัวหนึ่งนะครับ เราอยู่ที่ 250 เหรียญต่อวันนะครับ อย่างที่บอกไป มันคือตกประมาณ เอาขั้นต่ำนะ ไอ้ 1,500 ไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ ถึง 3,500 เกือบ 4,000 เลย บาทต่อวันในการวิ่งขึ้นวิ่งลงเงี้ยนะครับ ในการวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นก็ขึ้นไปได้ 1,500 3,000 ลงก็ลงได้ 1,500 3,000 นึกออกไหม ดังนั้นเนี่ยเป้าการทำกำไรเรามันจะเยอะมากครับทุกท่าน คุณไม่ต้องเดาก็ได้ว่าทองมันจะแนวรับอยู่ที่ตรงไหนราคาไหนดีที่สุดนะครับ คุณตั้งไว้เลย ถ้าคุณซื้อบังเอิญคุณซื้อที่ 78,000 นะ ไม่ใช่ คุณซื้อที่ 76,000 นะ คุณลบไปเลย 1,500 ถึง 3,000 บาท นั่นคือไม้ต่อไป ถ้าคุณมีกระสุนเยอะ คุณก็แบ่งเยอะหน่อย แต่ขอให้มันห่างๆ เพราะช่วงนี้มันวิ่งกันแรงมาก แล้วถ้าคุณมี เอาเป็นว่าทุกการลงคุณมีทุกราคานะ ทุกการขึ้นที่มันเหวี่ยงกลับคืนมา คุณก็สามารถทำกำไรได้ทุกราคาเช่นกัน กำไรมากกำไรน้อยต้องไปคิดเอา แต่ผมอย่างน้อยนะครับ เรารู้ว่ามันวิ่งระดับนี้แล้วอ่ะ 1,000 ขึ้นไป อย่างน้อยขอ 1,000 ขึ้นไป ในการ take profit ในการทำกำไร ให้มันคุ้มหน่อยกับความเสี่ยง เพราะการที่คนที่จะมาซื้อตรงนี้ได้ ผมเตือนอีกครั้งนะครับ คนที่จะเล่นไม่ว่าจะเล่นเก็งกำไรหรือซื้อตรงนี้นะครับ คุณต้องพร้อมดอยนะ หลายคนบอกคุณไฮมัน 76,000 75,000 มันจะดอยอะไร บางคน 72,000 ผมไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย มันไม่ใช่ดอยแบบนั้น มันคือดอยด้วยเวลาทุกคน ดอยด้วยเวลาคุณอาจจะไม่ได้ซื้อปั๊บแล้วมันขึ้นไปเลยทันทีแบบขึ้นแบบ 80,000 ทันที ถ้าคนมองแบบนั้นนะมันอาจจะค่อยๆค่อยๆใช้เวลานิดนึงนะครับ คุณจะดอยด้วยเวลา หรือถ้าผิดทางแล้วมันร่วง คุณก็อาจจะดอยด้วยราคาก็ได้ มันมีได้2แบบ ใครที่จะซื้อตรงนี้ คุณต้องเข้าใจว่ามันมีความเสี่ยงแบบนั้นอยู่ ถึงแม้จะน้อยก็ตามนะครับ ก็ลองไปคิดเอานะครับ ประมาณนั้น ก็เลยให้แนะนำว่าช่วงนี้นะ ถ้าเป็นสำหรับผมนะครับ เหมือนเดิมเลย ผมเป็นสายขายหมูเหมือนเดิมนะครับ เป็นสายขายหมู สายขายหมูเพื่อเอากำไร โอเค ก่อนหน้านี้มันอาจจะขายหมูแล้วรู้สึกแย่ แต่จังหวะนี้ที่ผมเห็นกราฟแบบนี้นะครับ ผมมองว่ามีโอกาสที่คุณขายหมูแล้วคุณจะได้เล่นรอบเลี้ยงหมูแบบเยอะๆเลย เลี้ยงหมูหลายตัวนะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นใหม่ คนถามคุณไฮแล้วมันขึ้นแล้วทำยังไง ถ้ามันจะขึ้นทำไง ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อ ถ้าเราชัวร์นะ ถ้าชัวร์นะครับ คุณซื้อแพงได้ เรารันยาวได้ แต่ตอนนี้ผมมองว่าด้วยกราฟด้วยอะไรมันยังไม่ชัวร์นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องข่าวกันด้วยนะครับ ซึ่งนิดนึงไม่เท่าไหร่ ประมาณนี้อ่ะจบเรื่องกลยุทธ์แล้วนะครับ ก็คือผมมองว่า ในระยะเวลาเนี่ยรอวันศุกร์ตี 5ว่าปิดเหนือ 5,000 เหรียญไหมถ้าปิด 5,000 เหรียญเนี่ย ไอสัญญาณแบบนี้ในรายสัปดาห์ก็จะ false signal และราคาสามารถ rebound ได้เลย แต่ถ้ามันปิดสภาพแบบนี้นะในวันรายสัปดาห์นะปิดแดงๆอะไรก็มาเนี่ยคุณอาจจะเจอเหมือนวันจันทร์นะครับดังนั้นรอหน่อยก็ได้ หรือช่วงนี้ถ้าคุณได้กำไรจากการ rebound ทำกำไรออกไปก่อนก็ได้นะครับเพราะยังเหลืออีกวัน2วันนะครับเหลือวันนี้วันพฤหัสวันศุกร์ยังอันตรายอยู่ นะครับ แล้วก็มองว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยภาพที่เราจะเจอคือ sideway กลยุทธ์ที่เหมาะกับการเล่น sideway ที่สุดคือการเล่นรอบเก็งกำไรวางกรอบและตอนนี้กรอบไม่ใช่100 200นะครับ 1,500 ถึง 3,000 บาทถ้าคุณมีกระสุนเยอะคุณยิ่งกำไรได้เยอะ ความผันผวนมันไม่ใช่แค่ความเสี่ยงอย่างเดียวมันคือโอกาสด้วย ถ้าคุณมี money management ที่ดีนะครับคุณมีการวางแผนระบบที่ดีนะครับกำไรจะง่ายมากๆผมบอกเลยกำไรง่ายมากๆนะฮะและถ้ายิ่งคุณมี mindset ว่าถ้าพลาดก็ถือ ถ้าพลาดก็ถือไม่เป็นไรพลาดก็ถือยาวไปทองคำไม่ได้สินทรัพย์ที่น่ากลัวขนาดนั้นถ้าติดดอยถือได้โอเคเงินเย็นเล่นได้โอเคถ้าคุณยิ่งเอาเงินเย็นมาเล่นในรอบเล่นโอ้โหสวยเลย นะครับคือพลาดก็ไม่เป็นไรเรารอขายทำกำไรอย่างเดียว นะครับประมาณนั้นนะ โอเคภาพก็ประมาณนี้มาอัปเดตข่าวกันบ้างนะครับช่วงสุดท้าย มีอะไรบ้าง นะครับ ก็ shutdown จบแล้วนะครับข่าว shutdown ที่ เป็นบวกกับตัวทองคำอาจจะจบแล้วแต่สิ่งที่ตามมาไม่รู้โชคดีโชคร้าย Non-Farm Payroll ครับ Non-Farm Payroll วันศุกร์นี้ เลื่อนพอ shutdown ไม่มี เจอกันทีวันไหนอ่ะยังไม่รู้เลยนะฮะ ยังไม่มีกำหนดนะ ยังไม่มีกำหนดนะครับว่า Non-Farm เจออีกทีวันไหนนะครับดังนั้น ข้อดีหรือเป็นข้อเสียก็ไม่รู้ วันศุกร์เนี้ยที่ผมเคยคาดว่าจะต้องลุ้นว่ามันปิดบวกปิดลบใช่ไหม แต่พอ Non-Farm ไม่มีเนี่ยหมายความว่า ตัวเร่งปฏิกิริยาตัวที่จะทำให้ราคาผันผวนแรงๆเนี่ยมันดันไม่มี พอมันดันไม่มีเนี่ย มันมีโอกาสที่ราคาจะวิ่งด้วยเทคนิคหรืออย่างน้อยเนี่ยก็จะเป็นข่าวนอกตารางที่ไม่ใช่ข่าวในตารางนะก็เป็นข่าวนอกตารางคือซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า จะหมู่หรือจ่าจะยิงอิหร่านหรือไม่ยิงอิหร่านจะสงบศึกหรือไม่สงบศึกทำจะทำอะไรบ้าๆบอๆหรือเปล่าเราไม่รู้เลยแต่ถ้าในเชิงกราฟเนี่ยก็บอกเลยว่า ฝั่งขาขึ้นก็อาจจะปลอดภัยก็ได้เพราะหนึ่งมันไม่มี Non-Farm ไม่มีตัวที่แบบจะกระชากควบภาพหรือทำให้กราฟเสียขนาดนั้น ข้อเสียก็มีข้อเสียก็คือ ข้อเสียคืออะไรไม่มี Non-Farm เอาจริงถ้าฝั่งขาขึ้นไม่ค่อยมีนะ อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้า Non-Farm ออกมาแย่ล่ะแทนที่ทองจะขึ้น นะครับ ดันไม่ขึ้นก็เสียหายเหมือนกันนึกออกไหมมันก็อาจจะมีข้อแย่บ้างแต่ผม ว่าข้อดีเยอะกว่านะครับก็โชคดีไปแล้วกันเอาไว้ว่าโชคดีแล้วกันสำหรับคนที่มองขึ้นนะ โชคร้ายสำหรับผมก็คือว่า ถ้าผม มองลงเนี่ย แล้วมันไม่มี Non-Farm มาให้เนี่ย ก็อาจจะลงยากนิดนึง ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตนะครับ ที่เรื่องใหญ่พอสมควรนะครับ เรื่องอิหร่านก็ยังอยู่ในโต๊ะเจรจาล่าสุดมีการกระทบกระทั่งบ้าง แต่ว่าเป็นการยิงโดรนตกกันนะครับ ยิงโดรนถล่มไปนะครับ ไม่มีใครเป็นผู้เสียชีวิตหรืออะไรก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ ภาพรวมยังไม่ได้มีอะไรมาก มี Project Wolf ของตัวทรัมป์ในทางพื้นฐานเนี่ย ปีนี้เราจะเจอธีมของการกักตุนทรัพยากร หวงแหนทรัพยากร เขาเรียกว่าชาตินิยมแบบทรัพยากรนิยมอ่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเขาเรียกว่า national resource nationalism มั้ง ผมจำได้ประมาณนี้ ประมาณว่าคุณจะมีความชาติ คุณจะมีความหวงแหนทรัพยากรของคุณมากเลย อันด้วยจากเปิดปีมาทรัมป์อยากได้กรีนแลนด์ ทรัมป์อยากได้ทรัพยากร ทรัมป์อยากได้ rare earth ทรัมป์อยากได้นู่นนี่นั่น เพราะว่าจีนถือ rare earth เป็น 70% ของทั้งโลกนะครับ ก็เหมือนเป็นแบบความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจอะ เพราะตอนนี้สมัยนี้นะครับ เขามุ่งกันตรงเทคโนโลยี AI เทคโนโลยีนู่นนี่นั่นนะครับ ที่เป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ทั้งนั้น เพราะมันต้องใช้ rare earth ใช้เงิน ใช้ copper ใช้ทอง แต่ทองไม่ใช้แล้วมันแพงเกินไปแล้ว อาจจะใช้เงินมาแทน เงินก็โดนจีนกัก supply อีกอะ ดังนั้นภาพรวมคือเราจะเจอการกักตุนแร่พวกนี้เยอะ ทองก็เลยมีโอกาสขึ้น หรือทองในอนาคตอาจจะโดนห้ามส่งออก ห้ามนำเข้า เป็นไปได้หมดนะครับ ซึ่งนั้นจะทำให้demand อาจจะสูงขึ้นแล้วราคาจะพุ่งได้เช่นกัน นั่นก็เป็นข้อดีสุดท้ายพอดูรวมๆแล้วนะครับ ไอเนี่ยมันเป็นแค่ correction เป็นแค่การโดนตบ เป็นแค่การที่คนเนี่ยใช้ leverage เยอะเกินไป ก็เลยโดนเจ้าทุบเอาคืนเท่านั้น แต่โดยภาพรวมนะครับ เราอยู่ในแนวรับที่สวยงามมากๆ ที่ใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วผมชอบมากเลย เพราะว่าผมเลยอยากให้ทองเนี่ยค่อยๆขึ้นเพราะอะไรไหมครับ พอถ้าค่อยๆขึ้นเนี่ย มันจะได้แนวรับแบบนี้ไง นึกออกไหมครับ มันจะได้แนวรับแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามมันขึ้น 6,000 นะ เวลาที่มันลงมาแนวรับอะเราจะรู้ว่า เฮ้ย เรามีแนวรับที่ 5,200 5,100 อยู่ เพื่อที่จะรับมัน ถ้าเราไม่มีอันตราย ก็เลยอยากให้ค่อยๆขึ้น ให้กราฟได้สร้างแนวรับแนวอะไรเพื่อขึ้นต่อนะครับ อ่ะ สุดท้ายนี้นะครับ ก็แนวต้านสำคัญอยู่ที่ 5,100 นะครับ ถ้าวันพุธนี้โดนตบตรงนี้ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับ เราขึ้นอยู่กับเลยนะครับ ว่าวันพฤหัสวันศุกร์ที่จะถึงนี้จะเป็นยังไงตี 5โอเคนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยทองคำ rebound ขึ้นมาได้ค่อนข้างสวยงามมากเลยนะครับ แต่ในความกังวลของผมก็คือสัปดาห์นี้มันยังไม่จบ เรายังเหลือวันพุธพฤหัสศุกร์อยู่นะครับ ซึ่งถ้าวันศุกร์ตอนตี 5ราคาปิดเหนือ 5,000 เหรียญไม่ได้ สัญญาณขาลงยังมีต่อนะครับ สัปดาห์หน้าอาจจะได้เจอลงต่อ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ วันศุกร์ตอนตี 5เราเห็นยืน 5,000 เหรียญเข้าไปยืนอย่างน้อยยืน 4,900 ก็ได้นะครับ ขึ้นไปนะครับ ขา rebound หรือขาขึ้นอาจจะไปต่อได้ ซึ่งผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะครับ เพราะหนึ่งเนี่ยหลายคนอาจจะของยังน้อยอยู่นะครับบางคนบอกคุณไฮไม่นะ ผมติดดอยอยากให้ไวๆแล้วแต่ตอนนี้ผมมองว่า ราคาเนี่ยโดยส่วนตัวคิดว่าเราน่าจะเจอ sideway มากกว่าขาขึ้นหรือขาลงในภายภาคหน้า เพราะทองขึ้นสุดและลงสุด จะเจอขึ้นสุดอีกลงสุดอีกอะผมว่า มนุษย์เราไม่น่าจะปรับตัวได้เร็วขนาดนั้น เลยมองว่าน่าจะเจอ sideway ซึ่งกลยุทธ์ที่เหมาะสมในการเล่น sideway หรือถ้าคุณมองว่าราคายังไม่ไปไหนนะครับ คือการเก็งกำไรระยะสั้น นะครับ ซึ่งตอนนี้โหความผันผวนระดับนี้นะครับ คุณไม่จำเป็นที่ต้องรู้เลยขึ้นหรือลงนะครับ คุณแบ่ง Money Management ดีๆกำไรไม่ยากเลย ก็รอดูกันต่อไปครับ ว่าวันศุกร์นี้ตอนตี 5จะปิดยังไง ปิดเหนือ 5,000 นะลุ้นขึ้นต่อ ปิดต่ำกว่านั้น 4,900 4,800 4,700 อันตรายนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามีไลฟ์นะครับ เอาจริงๆทุกวันนี้อาจจะต้องตามด้วยซ้ำว่า อะไรมันเป็นยังไง เพราะทองคำมันผันผวนมากจริงๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจทุกท่านที่ติดดอยที่ซื้อแล้วอยากซื้อเพิ่ม หรือที่ซื้อแล้วอยากให้ไปต่อ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ทุกคนสมหวังหมดเลยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทางทีมงานด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะครับ ที่กดไลค์หรือแม้แต่ส่งขนมมาให้ทานนะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับทำให้รู้สึก โอ้ใจฟูมากๆนะครับ ที่ได้เห็นแบบนี้นะครับ ขอบคุณจริงนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ